ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาไหนลูก
Australia Zoo
Australia Zoo นี่เพิ่งเข้ามาจากทางเข้านะคะ
อันนี้ชื่อสวนสัตว์ว่าอะไรครับ
Australia Zoo ครับ
โอเคนี้เลยใช่ไหมโอเค ไปดูกันว่าเริ่มแรกจะมีอะไร ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เอาออก ไปตัวแรกเจ้า Komodo dragon
โอ้อันนี้คือเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
ตะกั่ว
ไม่ผมเรียกตัวมันคือตัวเฮครับทุกคน
ตะกรวด
ผมเรียกมันว่าตัวเฮนะเฮ้ยไหนไหนมาแล้วเอา
It looks like
ทุกคนมาดูนี่อ่ะไปอันต่อไปกันเลย ต่อไปคือเจ้า rhino นะครับผมไปดูกันเลย ตรงนี้มีอยู่นะฮะ rhino
Get a little bit of shade.
นี่มาดู rhino กันนี่ตรงนี้มีอะไรอุ้ยต่อไปจระเข้น้ำจืดไหนนั่นน่ะเห็นลูกมันอยู่ไหนลูกมันอ่ะ เจ้าจระเข้ alligator
ไหนอ่ะ
Japan เนี่ย
เห็นว่าลูกมันอะ
อายุได้ถึง100ปีเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินไปแล้ว
อ่าฮะกิน bird
เดี๋ยวไปดูตัวใหญ่กันก่อนแล้วนั่นคือตัวใหญ่ตัวใหญ่จริง
เขาอยู่
ไม่ยังไม่เห็นเลยเหรอ
มันอยู่มา 65 ล้านปีแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
แต่ขอดูแผนที่หน่อย
ตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะหลับอยู่ มันก็เลยไม่ค่อยมีอะไร
พวกเราไปหา
นี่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 ตรงเนี้ยเหมือนจะหลับอยู่นะ แต่ตรงนั้นไม่ค่อยหลับ
ใช่แล้ว
มันน่าจะอยู่อย่างนั้นแหละ
เออเขาบอกว่ามันกินพวกผักพวกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วมันกินเราปะ
เออเนาะเนาะมันน่าโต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 
เตโตเหรอไอกระดองอ่ะ
อ่ะเห็นอาจจะดูมองไม่เห็นนะ แต่นั่นอ่ะคือกระดองไอ้เน่เต่า
เราไปกันต่อเถอะ
เต่ามหากาพย์กระดองใหญ่ Tasmanian devil จัดไป สามารถวิ่งได้ถึง 16 กิโลเมตร
เพราะว่าไปหาอาหาร
เออไปหาอาหารเอางี้
อย่าเสียงดังนะอย่าเสียงดัง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอตัวนี้ตัวอะไรอะตัวเฮ V2 เหรอ
เขาบอกว่าตัวนี้มีลิ้น
พีเซนบู
ลิ้นสีฟ้าลิ้นเป็นลิ้นสีฟ้า
ตัวอะไรก็ไม่รู้แต่ลิ้นสีฟ้าไหนไหนเออยืดยืดลิ้นออกมาหน่อยเออมันไม่ยืดไม่เป็นไรช่างมันนี่คือทัสมาเนียที่แท้จริงไหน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 อุ้ย
ไม่เห็นหรอกมืด
เห็นเห็น
ใช่นั่นน่ะ
นั่นทัสมาเนีย
ไงเพื่อน
หลับอยู่เลย ไปต่อไปต่อ เอาเจอแล้ว
เหมือนไอ้นั่นเลย
นกอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยคือ cassowary โอ้โอ้ตัวเนี้ยมันสวย หัวมันสวย หัวมันสวยแต่มันเป็นนกที่ตัวใหญ่มาก ไฮไลท์ของคลิปนี้โคอาล่า
มีจิงโจ้
จิงโจ้ก็ไฮไลท์เหมือนกัน แต่ไม่รู้เจอป่ะโหกลิ่นโหกลิ่น
ที่อะดิ
มาอยู่เองจะรู้กลิ่น บ้าบอ โอ้ เจอแล้ว นั่นไง นั่นไง ไปใกล้ๆกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มาเลย
อย่า
เอาลูกของเจ้าไป
อย่า
นี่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 โอเค
ตุ๊กตาเลย
นี่นี่เอามาหาเพื่อน
ลองโทรศัพท์
มาหาเพื่อนมาหาเพื่อนนั่นน่ะเพื่อนเจ้าอะน่ะน่ะเพื่อนเจ้า หลับอยู่อะเพื่อนเจ้าอะหลับอยู่ตรงนั้นก็มีนั่นเฮ้ยหัน ตื่นแล้ว ขยับแล้ว ตื่นแล้ว
แค่โมเมนต์มาก
ในการหายง่วงขนาดนี้
นี้ดีมาก
เจอเพื่อนไหม
เออยังยกยัง
โอ้ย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 
ยังไม่ได้เลย
โอ้ยโอ้ย
หาหาแหละ
ไปดีกว่า
ไปผูกเพื่อนหรือเปล่า
ไปเพื่อนนะ <laughs> ไปเล่นเพื่อน เอาแล้วเพื่อนหลับอยู่ เอาไงครับ จังหวะนี้
นอนด้วย
จังหวะนี้
กิน
น่าจะรำคาญกล้ากล้าเสียงดัง
เอาเอาเอาเออมันแกล้งเพื่อน เอาเอา
ขำอ่ะ
เอาเอาแกล้งเพื่อนกระโดดทับเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอันนี้เอาออก อยู่ในช่วงเวลาสับเอ้ย เดี๋ยวมันจะได้ตกแล้วมันก็หันเป็นการทับเพื่อนที่ทำเพื่อนเจ็บมากตรงนั้นนะครับทำอะไรกันอยู่ อันนั้นก็โหขี้เกียจจริงๆแต่ไอสองตัวนั้นน่ะทำอะไร
แต่ตรงนั้นมันแอคท่าให้คนถ่ายรูปอยู่
เอ็กท้ายก็จะหันมามองทำไม ไอ้นี่เห็นแต่ตูดเออมันมาแล้วมันมาแล้ว
กินไม้
ไหนมาดูต่อเดี๋ยวเลยครับเขาจะทำอะไรเขามองหน้า
ไม่ซูมเหรอ
เออทำอะไรพี่ เอาไงต่อจังหวะนี้ หัน
แอนจะถ่าย
แล้วก็
แอนจะถ่ายรูปไหม
แล้วก็ปีนเอาเออขัดเอาไอ้นี่เกาจะแปลดูมันเกาดิ เฮ้ต่อ เอาเพื่อนเรียกเพื่อนเรียก
ไอตัวเลย
เพื่อนเรียกเพื่อนเรียก
พามาหา คุณแม่
เพื่อนเรียกเอาเพื่อนเรียกต่อ เรียกต่อเรียกต่อ
คุณพ่อด้วย
เรียกเรียกเรียก
เกย
เอ้ยยาย อะไรเนี่ย
จำสแกร์
หรือจะถ่ายรูป
กิน
กับพวกนี้ไหม
ไม่ถ่าย
ไม่รู้ไงต่อพอแล้ว
พี่ก้า
ไปไหนครับเนี่ย จะไปไหน กินอีกแล้วโอ้โห
งับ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 
งำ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 
งับงับงับ
Where is another one?
งำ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 
อร่อยจริงๆเลย
อร่อยแล้ว คนภาคใต้ก่อน อ้าวเดี๋ยวใส่ที่อื่นก่อนละคุณเจแปนเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าไอ้ตัวนี้คืออะไร
ไม่รู้แต่ว่าไม่มีที่ระยองแต่มีที่ไทย
มีที่ไทยด้วยนะ
ใช่เนี่ยไทย มีที่เชียงใหม่เชียงรายบลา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 
โอ้โห
ภาคใต้เต็มภาคเหนือเกือบเต็มภาคอีสานเต็มภาค
เพื่อใครสงสัยนะ ผมอยู่ระยอง ผมก็เลยไม่เจอมัน คือผมอยู่ระยอง ผมไม่เจอมันหรอก ผมไม่เคย ผมไม่รู้จักมัน ไหน ไหนอะอยู่ไหน เอา cappy ไปดิ ที่ไหนอะมันอยู่ข้างในลึกเข้าไปอีกจิบเลย นั่นน่ะ มันอยู่ข้างในลึกเข้าไปอีก เห็นปะไอ้ตรงดำๆอะ เออแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมมาอยู่ส่วนของ งูอนาคอนดานะครับผม ซึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกัน ไป ผมไม่แน่ใจว่าเนี่ยคืออนาคอนดาหรือเปล่านะ แต่เหมือนมันจะไม่ใช่นะ มันเป็นงูชนิดอื่น เออ แต่คือป้ายแผนที่มันบอกอนาคอนดา แต่ไม่เป็นไร งูเหมือนกันนั่น เดี๋ยวถ่ายไปเลย
I was like staring at
โอเค ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแคนการูกันนะครับ ไฮไลท์ของคลิปนี้อีกอันนึง เพราะมันมีที่ออสเตรเลีย ฉะนั้นเพื่อนผมบอกว่าอยากได้แคนการูย่างกลับไป โอเค งั้นเดี๋ยวพาไปดูกันเลย
น่ารัก
กะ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  ไหนเขากะเขากะไหนเขากะ เขากะ
มาถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ นั่นไงแปลงเขากะ
โอ้น่ารักดี
นั่นน่ะเขากะ เดินอยู่เลย
น่ารักเนาะ
อ่ะไปแค่นี้แหละ
ก็ถ่ายดิจ้าสุ่ม
ตัวอะไร
เจ้า
ไม่รู้
เจ้า เราต้องการจะสู้งั้นเหรอ ไม่สู้ไปดีกว่า ประวัติศาสตร์จะมาถึงแล้ว มาที่นี่อยากดูอะไรมากที่สุดครับ
ทางนู้น
อยากดูโคอาล่า
เอ้าโคอาล่าก็ดูไปแล้ว
โคอาล่าน่ารัก
แล้วจิงโจ้อะอยากดูไหม
จิงโจ้ก็โอเค
โจ้ นี่จิงโจ้ก็ไฮไลท์หนึ่งอัน
ยังไม่เจอเลย
คลิปนี้
มันเจอแล้วมันนอนอยู่
อุ๊ยตัวอะไรอีกแล้วอ่ะขาว
มันไม่โดดเด้ง
ไหนอะ
ๆนู่นอยู่ตรงนู้น
ๆเห็นนกขาวๆด้วย
โอ้เจอแล้วไป
ฝั่งนี้ป่ะคะ
เจอแล้วจิงโจ้ เจอแล้ว คลิปนี้คงจบแค่นี้แหละ เจอจิงโจ้แหละ เฮ้ย จิงโจ้ย่างได้เวลาแล้ว เอ้ย เจแปนเจแปนเพื่อนเราบอกฝากบอกมาว่า
ว่า
เก็บจิงโจ้ย่างมาให้หน่อย ได้เวลาแล้ว
เฮ้ยอย่า
เฮ้ยจิงโจ้
ระวังโดนต่อยนะ
จิงโจ้ย่าง ไม่ใช่ ผมไม่เก็บหรอก จิงโจ้ย่างผมไม่เก็บให้เพื่อนหรอก
จับยังไง
มันต่อยได้ปะ
มันถีบ
มันถีบเลย
อย่าไปใกล้มันมากเลย
อยากจับอ่ะ
แต่
นี่จิงโจ้
กลัว
จิงโจ้
ไปอยากจับอ่ะ
เออแปนก็แปลกแปนอยากจับ
จิงโจ้ตัวนั้นมีคนจับได้ด้วย
มือก่อน มีคู่มือก่อน
โอเคเดี๋ยวเฮ้ยมาดูกัน เวลามันเดิน
ตัวที่มันนอนแปลว่าตัวที่มันนอนอยู่อ่ะ
ก็ตูดอันนี้ก็ตูด เนี่ย มองหน้าแปน ถ่ายอะไรพี่
ที่กระโดดเด้งๆที่เป็นสมกับความ
อยากเห็นมันกระโดดเด้งๆว่ะ อยากเห็นมากเลย
ที่นี่มีอาหารขายด้วยเหรอ
ไหนดูดิมันจะกระโดดไหม ไม่ นี่เขาเอาภาษาไทยมาปนด้วยนี่ ผมไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่า เดี๋ยวให้ดู มันไงช้าง มาดูแล้ว
อืม
นี่ช้างช้าง
ตอนนี้เราอยู่เป็นเพื่อนไม่มีแดดมันร้อน
ช้างนี่ช้าง คือเข้าไปใกล้ๆมันไม่ได้ดิประเด็น ช้างกินเลยน่ะ ตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้
ช้างต้องกินอ้อย เออเขาเอาอ้อยมา
เออน่ารักดีนะ
มีอ้อยด้วยเหรอ
น่ารักแต่ไม่กล้าจับเลยอ่ะอืม
มีนั่นน่ะ ไกลๆอ่ะ เห็นปะที่เป็นต้นไม้อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวช้างมันหยิบอ้อย
แต่ทำไมช้างตามัน อ๋อช้างตามันไม่โตเนี่ย
เดี๋ยวช้างตาไม่โต คิดถึงวัยเด็ก ไปกันเถอะ ไปดูเสือกันเถอะ โอ้โหเสือเสือเสือ ท่านครับตรงนี้เป็นแม่น้ำของที่เสือมันจะมาว่ายนะ ผมไม่แน่ใจว่าเสือว่ายน้ำได้เปล่า แต่ผมเห็นตรงนั้นไปข้างล่าง ฮ่อโอเค เสือตัวจริงๆอยู่ตรงนั้น คือภาพมันไม่ค่อยชัดนะทุกคน ถ้าหากว่าแบบ มาเจอตัวจริงอาจจะรู้ว่ามันเป็นเสือ นี่มี
เรามายืนดีกว่า
ม้าลาย ตรงนั้นเป็นยีราฟ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน เจแปน มันอยู่ด้วยกัน น่ะ
ทำไมหาง
น่ะยีราฟ
มันแกว่งไปหาตูดมันตลอด
เออ เดี๋ยวไปดูแรด เดี๋ยวมีแรด แรดตรงนู้นแหละ แรด แรด ทุกคน แรด
จะรู้ที่มาของคำว่าแรด ทำไมเขาไว้ด่าผู้หญิง
แรด นี่แรด ไปดูแรดกัน สวัสดีครับ แบนดู แรด
ใช่แรด ใช่แรด ซึ่งแรดก็กินหญ้า
โอ้ มันคือโอเค มันคงไม่มีแล้วแหละ งั้นคลิปนี้คงจบแค่นี้แหละ
เฮ้ย เรามีอะไรให้ดูตอน
ไม่ เราไม่ดูแล้ว ไปละ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โอเคนะ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ จะพยายามตัดต่อมาให้แล้วกัน ลาก่อน